สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสดใหม่วันต่อวัน เลขเด็ดมาเลสูตรต่องวดค่ะ สูตรจะเป็นสี่สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรองที่สองบวกหลักร้อยรองที่สองหลักหน่วยรองที่หนึ่งบวกหลักพันรองที่หนึ่งหลักสิบรองที่สองบวกหลักหน่วยรองที่สามและหลักพันรองที่สามบวกหลักสิบรองที่สองค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น ยี่สิบหกคูณแปดสิบเอ็ด ค่ะเท่ากับ สองหนึ่งศูนย์หก ยี่สิบเก้าคูณสี่สิบเก้า เท่ากับ หนึ่งสี่สองหนึ่ง ห้าสิบสี่คูณเจ็ดสิบหก เท่ากับ สี่หนึ่งศูนย์สี่ ค่ะเลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น สอง ศูนย์ หก หนึ่ง และ สี่ ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น สี่บวกสี่ เท่ากับ แปด หกบวกสอง เท่ากับ แปด สองบวกสี่ เท่ากับ หก และ สี่บวกสอง เท่ากับ หก ค่ะแนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น สองหนึ่งศูนย์หก หนึ่งสี่สองหนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์สี่ สองศูนย์หกหนึ่ง แปดแปดหกหก สองสองหกสี่ และ ศูนย์หกหนึ่งสี่ ค่ะในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มหนึ่งรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ แปดแปดหกหก ค่ะก็เป็นตัวเลขจากสูตรนะคะที่เข้าเต็มๆกับเลขเด็ดที่ผ่านมากับเลขเด็ดมาเลยนั่นเองค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสดใหม่ต่อวันกับเลขเด็ดมาเลยรู้ก่อนออกในงวดที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะก็ทำการจับคู่หน้าคุ้นคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะก็จะได้เป็น เก้าสิบหกคูณหกสิบสาม ค่ะเท่ากับ หกศูนย์สี่แปด แปดสิบแปดคูณหกสิบหก ค่ะเท่ากับ ห้าแปดศูนย์แปด ห้าสิบห้าคูณยี่สิบสอง ค่ะเท่ากับ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น ศูนย์ หก ห้า แปด หนึ่ง สี่ และ สอง ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น แปดบวกแปด เท่ากับ สิบหก ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกค่ะ แปดบวกหก เท่ากับ สิบสี่ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสี่ค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ และ หนึ่งบวกศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง ค่ะแนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น หกศูนย์สี่แปด ห้าแปดศูนย์แปด หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกห้าแปด แปดหนึ่งสี่สอง หกสี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่งสองค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องวันนี้รวย